ครูรุ่ง Easylife สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ นี่มาดูเด็กๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่แสงแดดออก สวยๆนะคะ จะได้เตรียมตัวพากันออกไปข้างนอกมาดูเด็กๆนอนอยู่นะคะ เด็กๆนอนอยู่ในบ้านอนุบาล อันนี้แม่โชคดีนะคะ แม่โชคดี แม่ของปันสุข เฮ้ยนี่ทำเช้า ปันสุขของขวัญออมทองนะออมทองของขวัญปันสุข อยู่กับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงพี่มีตังค์พี่มีตังค์นะคะกำลังนอนอยู่ไปไหมลูก ไปไหมคะ ไปข้างนอกไหมคะ <laughs> พี่โชคดีเกะกะแม่ทำไมคะ แม่โชคดีอย่าถีบแม่นะห้ามถีบแม่ เฮ้ยก็เด็กๆจ้าไปยัง จะไปยังเนี่ย นอนตรงนี้ดีมากลูกเอ้ยแม่ชอบเพราะว่าจะได้ไกลขาผู้ใหญ่ไกลขาไม่มีใครเหยียบ อ่ะใครพร้อมไปเที่ยวยกมือขึ้นนะคะ นี่คือเด็กๆนะ นอนกันสามคน <laughs> ไอ้วัวหน้าดำปิดปีเลย หน้าดำกิ๊ดเลย แล้วก็เนี่ย กินหูพี่เขาแล้วเนี่ย วาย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 สองคนพี่น้องสองคนพี่น้อง <laughs> กินคำใหญ่เกินไปแต่พี่มีตังมา
เขาเลี้ยงน้องดี
อ่ะมุดเข้ามา มุดเข้ามา ฝั่งนู้นไม่อร่อย โอ้ยมันคำใหญ่เกินไปหรือเปล่าลูก เพิ่งจะได้เดือนเดียวเองคำมันใหญ่ไปนะลูกแม่ว่านะมันจะเคี้ยวละเอียดพอหรือเปล่า
กินให้มันโสม
ดูสิ
แซ่บอ่ะ
โอ้ยลูกเอ้ยคำใหญ่เกินไป
มันแซ่บอยู่
อย่ากินคำใหญ่หลาย
มันหอมมันไม่ต้องโฟม
โอ้ย
แม่ไม่มากินดูไม่รู้หรอก
หนูยังเด็กเกินไปลูกเอ้ย
มันแซ่บขนาดไหน
ดูปันสุกดิคำใหญ่เปล่าปัน <laughs> มันคำใหญ่เกินไปลูก ดูดิเต็มปากเต็มคำไปหมดเลย โอ้ยลูกเอ้ย
มันแซ่บดู
แม่ว่ามันคำใหญ่เกินไปเอาข้ามมาฝั่งนี้อีกแล้ววัวเอ้ย ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้มันก็เหมือนกันแหละลูก ดูคำดิเต็มปากเลย <laughs> ลูกของขวัญคำใหญ่เกินไป ดูทำดูทำปันสุกก็ใหญ่เกินไปลูกออมทองไม่มากินเหรอคะออมทองไม่มากินฟางเหรอคะลูก
ไปกินไม่ได้แม่มันจอบอยู่น่ะ
ลูกคำใหญ่เกินไป
ลองรู้อ่ะ
ลูกเอ้ย
มันจ้องจับสัตว์เลี้ยงของอำทองอยู่
แซ่บเกินไป แซ่บเกินไปแล้วเดี๋ยวพี่มีตังค์
อำทองรู้อยู่
อย่าไล่กันอย่าไล่กันกินดีๆ
ถ้าพลาดเข้าไปแม่มันจับสัตว์เลี้ยงของ
จับสัตว์เลี้ยงเลี้ยงไว้เยอะลูกอะ
ใช่ปฏิของ
โอ้ดู
อำทองเขา
กินคำใหญ่เหลือเกิน ดูปันสุก เด็กเอ้ย นู่นออมทองหนีไปนอนนู่นแล้ว ดีๆลูกดีๆอย่าเหยียบน้องนะ
นี่แม่มันจะต้องจับก๊อตจิ
<laughs>
อำทองรู้ทัน
ดูขึ้นไปย่ำทำไมลูกเอ้ย ไปเร็วๆออกมาลูกออกมา อย่าอุดทางเดินเร็วๆเข้า ปันสุกออกมา เร็วๆลูกเลยมามามา กวางเงินเร็วๆเดินเดินเดินเร็วๆโชคดีจะออกน่ะ ปันสุกไปเลยเลย ปันสุกไปเลยเลย ปันสุกนำปันสุกนำ ออกไปลูกออกไป ออกไปออกไปออมทองเลยเลยเดิน ตีกัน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  ออมทองเดินเลยเลย มา มา ไปเร็วค่ะ ไปเร็วๆเลยตีต้นโอ้ยลูกสาวใครเนี่ยได้ลูกสาวใครเนี่ยลูกสาวใครเนี่ย ก็ลูกสาวใครบ้าลูกสาวใครบ้าเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว พี่มีตังไปเอ๊ะของขวัญของขวัญของขวัญ อุลุนอุลุน ดีๆอย่าไล่น้อง ไปหากินหญ้าก่อนแล้วเย็นค่อยกลับมากินฟางนะลูกนะ อ่ะชนมันลูกชนมัน จัดการมันจัดการมัน ทับทับทับ เอามันออมทองจัดการพี่ปันสุกเลย จัดการพี่ปัน <laughs> ปันสุกก็ชอบเล่นกับน้อง <laughs> ปันสุกมาแล้วขึ้นทับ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  โอเคค่ะทุกคนนะคะไปแค่นี้ก่อนเนาะ เอาความน่ารักกรุบกริบของน้องๆมาฝากพอ สมควรนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ